ครับพอดีวันนี้มีพันปลามาลงครับได้สั่งพันปลาลงมาแล้วก็ เป็นบ่อที่เราวิทย์ไปแล้วนะครับก็เลยสั่งพันปลามาวันนี้สั่งมา หกพัน ตัวเป็นปลานิล พัน จิตรดาใช่ไหม จิตรดาสามนะครับ ที่นี่สวนมะขามเทศหวานบ้านทางภูใต้อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เป็นสวนเกษตรผสมทำหลายๆรูปแบบ ครับนี่เป็นพันปลานะครับที่มาลงไว้ ยิงตรงนี้แหละ
อันนี้เป็นพันธุ์ปลาจิตรดาสามจากศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาโนนไทยนะครับ นะครับ
บอกได้เลย
ตัวสวย นะครับรับประกันสายพันธุ์ เลี้ยงแล้วต้องโตครับ แล้วการแปลงเพศนะครับเราใช้ฮอร์โมนอย่างดีในการแปลงเพศ
มีใบเซอร์ให้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค
แล้วก็ รับประกันโดยสำนักงานประมงจังหวัดนะครับ นครราชสีมา
ก็จากที่เราเลี้ยงไปรอบแรกนะครับก็ผลก็ค่อนข้างจะโอเคก็เลย จะมา ถึง เคาน์เตอร์ใหม่นะครับนี่ก็เข้าหน้าฝนก็ปล่อยใหม่ บ่อนี้ที่ได้ปรึกษากับพี่เขาแล้วพี่เขาเป็นกรมประมงอยู่แล้วก็คือมีความชำนาญอยู่แล้วก็เลย ว่าบ่อหนึ่งเราจะควรเลี้ยงประมาณเท่าไหร่นะครับเราเราจะไม่เลี้ยงไป สุ่มสี่สุ่มห้าไปเลี้ยงแบบมั่วๆแล้วก็คือปรึกษาพี่เขาแล้วก็ อีกหลายๆบ่อที่จะทำก็คือเดี๋ยวพี่เขาให้คำแนะนำตลอดตรงนี้
ปลาสวยด้วย
นี่ครับบรรยากาศบ้านๆครับ บ้านนอกเรานะครับ คนที่อยู่ในเมืองหลวงก็มองหาอากาศแบบนี้ วิวแบบนี้ มะขามเทศก็เก็บไป เยอะแล้วครับเก็บไปเยอะแล้วก็ตอนนี้ก็จะพักใบแล้วก็จะตัดแต่งกิ่งแล้วก็ ใส่ปุ๋ยครับบำรุงต้นให้โต ต้นนี้สิบเอ็ดเดือนครับมะขามเทศนะครับ ที่เห็นนี่จะเป็นสะเดาทวายด้วยครับกำลังออกยอดนะครับออกช่อ สะเดาทวายครับ ตัวนี้จะเป็น เราจะทำให้ออกนอกฤดูนะครับเป็นอะไรที่ออกนอกฤดูทั้งหมดเลย มาแล้วครับพันปลา ปลานิลครับปลานิล
ถุงละสองร้อยตัว
ครับ อย่างนี้อย่างนี้จะแกะตอนไหนครับ
ประมาณสักสิบนาที
อ๋อ เดี๋ยวจะพี่แกะให้ใช่ไหมยังไง
แกะเอาเองเลยก็ได้ ถ้าแกะก็ดึง
เดี๋ยวผมลองดู
อ่า
น้ำมันไม่ไม่ร้อน
สิบนาทีใช่ไหม ดึงดึงดึงหัวมันเหรอ
ดึง
ดึงยังไงฮะ
จับนี่แล้วก็จับนี่ก็ดึง
แกะเลยได้ไหมแกะได้เลย
ได้ครับน้ำน้ำไม่ร้อน ถ้าน้ำร้อนต้องรอ รอนานหน่อย
แล้วอุณหภูมิมันเป็นไง
ครับอุณหภูมิแห้งนอกข้างในมันใกล้เคียง น้ำปล่อยก็เอาปากถุงจับ จับดูดเงี้ย มันก็จะไหลออกไปหมด
อ่าโอเค ก
ครับ
็ ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวอีกหลายบ่อที่ผมผมจะทำเดี๋ยวต้องติดต่อพี่เขาตรงนี้ครับอยู่ใกล้ๆบ้านด้วยแล้วก็สะดวกสบาย ครับตรงนี้ก็ เดี๋ยวพี่อยากฝากเบอร์ฝากรายได้นะครับตรงนี้
อ่าก็ ถ้าต้องการพันธุ์ปลานะครับ ก็สามารถ โทรถามได้หรือติดตามทางเพจของพ่อพันธุ์ปลาไทยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Google ก็ศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาโนนไทยเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า เก้า เจ็ด สาม เก้า แปด ต้องการพันธุ์ปลาอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรื่องเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้ลิงก์แล้วก็ เดี๋ยว หลังจากบ่อนี้เสร็จนะครับเราก็จะได้ดึงน้ำขึ้นมาแล้วก็จะทำอีกประมาณห้าบ่อเนี้ยเดี๋ยวก็จะให้พี่เขานี่แหละมาดูแล้วก็จะ คำนวณว่าเราจะต้องลงปลาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เป็น step step เป็นแบบวิชาการนะครับไม่ไม่เอามั่วตัวแบบนี้เราเราต้องเป็นหลักการเลยครับ
อ่าต้องต้องอิงวิชาการไป
ก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ครับ
ไงก็ เรื่องรอบที่สองนี่เดี๋ยวผมจะไปติดต่ออีก
อ่าได้ได้ครับ
ก็อีกไม่กี่วันนี้ก็เขามาทำแล้ว โอเคครับ
ถ้าผ่านไปผ่านมาก็อาจจะแวะเข้ามาชมเข้ามาดู ความเจริญเติบโตเดี๋ยวก็จะมีทาง หน่วยงานเข้ามาสนับสนุนต่อเนื่องต่อไป
ได้ได้ครับโอ้ดีเลยดีเลยแบบนี้ก็อาจจะเป็นก็บอกเลยนะครับสวนสวนนี้จะเป็นสวนเรียนรู้นะครับสวนเกษตรตัวอย่างก็คือสวนเกษตรเรียนรู้อย่างเดียวเลยแล้วก็ อ่าตัวนี้จะเป็นรายได้เสริมรายได้หลักรายได้เสริมยังไม่รู้นะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นรายได้หลักก็ได้ก็คือเราจึง ออกมาว่าจะต้องทำแบบไหนแบบไหนเพื่อให้มีรายได้ได้ตลอดปี โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ